โอเค Where is Where is แจ็คกะดุย
I don't know. I see he is go that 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 is he is a Jagadui. He is a dumb boy, dumb boy, dumb boy, dumb dumb boy. <laughs> And he is a very ทึมทึมสุดๆอ่ะ
แล้วมันไปไหนอ่ะ
I don't know.
เห็นมันเดินมาทางนี้แหละ
Oh, she is true. She that is true. Chu Zhang.
กล้องหน้าชัด ไหม
She is a
อะตอมกล้องกล้องชัดไหม
uh shiny shiny.
อุตะ ฉันถ่ายชีวิตแก
กูรู้ไอสัตว์มึงบอกมึงบอกมาก่อนดิว่ากล้องมันชัดไหม
เออ โอ้ยเขากำลังถ่ายอยู่
ข่วย
เออ
เออโอเคชัดได้
ก็ได้
ถ้างั้นกูให้มึงไปตัดต่อเอง แต่แต่แต่ดิ คลิปนี้กูกูถ่ายเอง แล้วก็ลง YouTube เอง
ต้องอะ
ไม่ ไม่ต้องอะ
ชัตเตอร์คอวยอแฟช
สวัสดีค่ะ มันเหมือนโจรโจรใหญ่ โจรแปดร้อยบาทเลย เหมือนโจรห้าร้อยไงไม่รู้อ่ะ นี่คือการปิดตาแบบขั้นที่เกลียนที่สุดแบบนี้เลย
ในประวัติศาสตร์
เดี๋ยวพู
เนี่ย นี่คือการปิดตาแบบเกลียนที่สุด
อืม